ชีวิตเมียฝรั่งที่เติบโตมาจากครอบครัวของป้าที่ไม่ใช่พ่อแม่จริง ยายจ๋าเอ้ย หนูขอฝากเล่าสู่กันฟังเนาะ ตั้งแต่เกิดมานะคะ ตั้งแต่เกิดมาชีวิตหนูก็เติบโตมาจาก ป้านะ ป้าคือพี่สาวของพ่อผู้เลี้ยงดู พ่อกับแม่ไม่เคยเห็น พ่อกับแม่ไม่เคยเห็น พ่อกินเหล้าเมายา ไปมีครอบครัวใหม่ก็มาเละเกเร คือไม่ได้ใส่ใจนะคะ แม่นี่บอกเลยว่าไม่เคยเห็น ตั้งแต่เด็กไม่รู้ด้วยเหตุและผลอะไรเนาะ ก็ได้ยินแต่ว่าแม่มึงหนีตามผู้ชายไป นู่นนี่นั่นตามคนโตที่พูดมา แต่ป้าเขาก็เลี้ยงดูดีอยู่เนาะ ถึงเขาจะมีลูกสามคนนะคะ เราเนี่ยจะเหมือนกับเป็นลูกคนที่รองถัดกับคู่เท่ากับคนที่สองของป้านะคะ ป้าเขาก็เลี้ยงมาถึงแม้จะดุบ้าง ตีบ้างลำบากบ้าง ก็ได้เรียนรู้อยู่กับป้ามาจนโตนะ ก็คือว่ารักเขาเนาะ เอาจริงๆนะสำหรับเราเนี่ยบอกเลยไม่เคยแรกๆเล็กๆอะเรียกร้องอยู่ เสียใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงทิ้งไป แต่เห็นสภาพของพ่อบางทีผ่านมา เราก็เนาะไม่ได้เสียใจเพียงแค่ว่าเออเนาะเราโชคดีแล้วที่มีป้ารับเลี้ยงและดูแทนรักป้ารักลุงนะรักพี่รักน้องของครอบครัวป้าเป็นเหมือนกับครอบครัวตัวเองนะ พี่ชายคนโตก็ถือว่าโอเค แต่คนคู่กันนี่คู่อริเลยนะ คู่อริเลยนะคะ ว่าเสมอว่ามึงอ่ะเป็นลูกกาฝากนู่นนี่นั่นนี่แม่กูพ่อกูนะคะเป็นผู้ชายเนาะคู่กันกับตัวหนูเองตอนเป็นเด็กก็เป็นทะเลาะกันถ้า ป้าตีแม่ป้าเราเรียกแม่ป้าเนาะตีก็ตีทั้งคู่นะคะก็ถือว่าได้ความอบอุ่นตรงนั้น จนเติบโตเรียนจบป.6 ส่วนตัวเราก็จบม.3 เนาะตอนนั้น ไอคนคู่กันเขาก็เรียนตัวเรานี่ก็เรียนมาเหมือนกันทีเนี้ยเราความรู้สึกว่าเราไปไม่รอดเราบอกแม่ป้าว่าหนูออกหยุดแค่ม.3 แหละ หนูจะทำงานนะคะช่วยป้าทำงานขายของ ในตลาดสดนะคะป้าขายของในตลาดสดก็ช่วยป้าทำงานจนเป็นสาว 17-18 มาก็มามีแฟน ตอนนั้นนะพ่อหนักป่วยหนักก็ย้อนกลับมา หาป้านะก็มารักษากัน ดูแลเราทำงานรับจ้างก็ช่วยป้าอยู่เนาะป้าก็สอนดีว่าเออพ่อของมึงนะผู้ให้ชีวิตทำได้เท่าที่ทำลูกนะคะบอกเลยว่าภูมิใจที่ได้เติบโตมากับป้านึกถึงแม่ถามว่าน้อยใจไหมตอนเด็กรู้สึกแต่ปัจจุบันเหมือนกับมันออกจากหัวไปเลยเพราะความรู้สึกไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้สัมผัสกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือตุยจนถึง วาระจนได้ผัวฝรั่งนะคะ ทีนี้พอผ่านพ้นไปพ่อก็ ไม่สบายแกก็กินเหล้าหนักก็เริ่มดีขึ้นพอดีขึ้นพอเริ่มจากอายุ 19 มีแฟนมีลูกอยู่คนไทยก็ทำมาหากินรับจ้างนะคะเนาะ ก็พอได้ให้กินบ้าง แล้วป้ากับลุงเนี่ยบอกเลยไม่เรียกร้องอะไร เพราะว่าป้ากับป้าเป็นพี่สาวของพ่อเนาะ ก็ต้องดูแลพ่อเช่นกัน เพราะไม่มีใคร มีย่าอยู่คนหนึ่ง มีย่า ย่าเขาก็ไม่ได้นั่นอะไร ป้าเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างในบ้าน ในความรู้สึกของเราในตอนนั้น ถ้ามีโอกาสหรือถ้าเป็นไปได้ จะลุกขึ้นมาช่วยป้า แม่ป้าผู้ที่เลี้ยงมา แล้วก็ย่านะคะ ที่เหลือแล้วก็พ่อตัวเองในความรู้สึกตอนนั้น แต่พอมีผัวไทย มันก็ทำสิ่งนี้ไม่ได้นะคะเนาะ ก็สู้กันไป ทำงานหาเงิน มีบ้างส่งให้ป้าบ้าง เล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเป็นยาพ่อ ป้าพูดเสมอว่าถ้าช่วยได้ให้ช่วยในจุดตรงนั้น เพราะว่าป้าก็ไม่ไหวนะคะ ทีนี้พอผ่านพ้นไปยายจ๋า หนูเพิ่งจะ 31 นะคะ 31 ตอนนั้นเดินทางสายฝอ เพราะเลิกลากับแฟนพ่อของลูก มีลูกหนึ่งคน สุดท้ายเหมือนกงกรรมกงเกวียนนะ ตอนอายุ 31 นะ เอาลูกกลับไปให้ป้าเลี้ยง ป้าเขาก็โอเค มึงให้ตั้งใจ ตอนนี้กูมีแรงกูจะช่วยมึงนะ แม่ป้าเนาะ จะช่วยมึงให้ตั้งใจ จะคิดทำอะไรให้รีบทำ เพราะว่าป้าก็แก่แล้ว ป้าก็คงช่วยได้แค่นี้ ก็กราบเท้าแหละ ขอบพระคุณ หนูจะตั้งใจ หนูจะไปหาผัวฝรั่ง หนูตั้งใจลงมาที่พัทยานะคะ ก็ไม่รู้จักใครแหละ มาก็มาลุยเลย มาลุยมาเจอนะคะ ได้แขกวันแรกได้เงิน 1,000 อุ้ยดีใจเนาะ อยู่จนตกปีครึ่ง ถึงได้ผัวฝรั่งเป็นตัวตน แต่ระยะปีครึ่งก็มีเงินหมุนเวียนกลับไปให้ป้านะคะ ดูแลลูก แล้วก็ได้เก็บบ้างเล็กน้อยเนาะนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้กับพ่อด้วยนะคะ พอผ่านมาปีครึ่งได้ผัวฝรั่งนะ ประเทศเพื่อนบ้านยายจ๋านี่แหละเนาะ น้องไม่ขออนุญาตเอ่ยนะคะ ไม่ไกลภาษาเดียวกัน ก็ได้เจอฝรั่ง ฝรั่งเขาก็บอกว่าชอบ แล้วไม่อยากให้ทำงานตรงนี้ แต่ฉันไม่ใช่คนรวย เธอคิดว่าเธอไปรอฉันที่บ้านได้ไหม ช่วงระหว่างเดินเรื่องราว ฉันจะเอาเธอมาอยู่ประเทศนอกนะคะ ตอนนั้นน่ะเจอแฟนก็ประมาณ 32 กว่าๆนะคะ ก็ดีใจ เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ตรงนั้นนาน เพราะว่าแขกก็ได้เหมือนเป็นรายวัน เราไม่ถึงกับโชคดีได้เป็นก้อนเป็นกำนะคะ อยู่กับเขา 4-5 วันก็ได้บ้าง 3,000 4,000 เนาะ ก็ถือว่าไม่ได้ฟลุก แต่ผู้ชายคนเนี้ยเขาก่อนกลับ เขาบอกให้กลับบ้าน เขาให้เงิน 30,000 หนูละดีใจเป็นเงินก้อนที่ได้รับทีเดียวนะคะ ในตอนนั้นเนาะ 30,000 เนาะ กลับบ้าน แล้วเขาบอกว่าเขาสัญญา นะ เขาไปที่บ้านก่อนที่เขาจะกลับ แล้วเขาก็ไปเห็นสภาพเราพูดความเป็นจริงหนึ่งมีลูกสองเราอาศัยอยู่บ้านป้า พี่สาวแม่นะคะแล้วก็สามพ่อก็ป่วยเนาะแล้วก็มีย่าอีกคนหนึ่งที่อายุมากแต่ก็ยังแข็งแรง แต่สภาพพ่อเราคือคนติดเหล้าอ่ะนะก็สภาพเห็นเนาะฝรั่งก็ยอมรับฝรั่งบอกว่า เธอ ฉันไม่รวยนะ แต่ฉันรักเธอ ฉันอยากแต่งงานกับเธอลูกเธอเนี่ย ตอนเนี้ย8 ขวบนะคะเมื่อ5 ปีที่แล้วเนาะ8 ขวบ ถ้าแต่งงานเตรียมตัวเอาเอกสารเอาลูกของเธอไปด้วยพร้อมกันกับเธอเลยนะคะก็ดีใจเนาะก็ดีใจเงิน30,000ก้อนนั้นที่ได้กับฝรั่ง เชื่อไหมยายจ๋าขอต่อหน้าฝรั่งเลยนะ ยกให้ป้า แล้วฝรั่งก็บอกโอเค ส่วนของเธอเดินเรื่องเดี๋ยวฉันจะส่งให้นะ เพราะว่าเราบอกว่านี่คือแม่ ยิ่งกว่าแม่ที่เลี้ยงดูและให้ชีวิตฉันจนถึงวันนี้ ล้มทุกครั้ง ลุกทุกครั้ง ก็คือเขาคนนี้ผู้ประคอง พ่อถึงแม้เขาจะไม่ได้ช่วยเหลือ แต่เขาก็คือพ่อ ป้าก็เอาส่วนนั้นไปช่วยดูแลพ่อนะคะ คือรักษาตามสภาพสถานการณ์ไปเนาะเพราะว่าโรคติดเหล้านะคะ สภาพร่างกายแย่เอง เขาก็โอเค หลังจากนั้นเดินเรื่องอยู่3 เดือนกว่าๆก็ได้มาอยู่ประเทศนอกพร้อมกับเอาลูกมา ตอนนี้หนูมาอยู่เมืองนอก5 ปีแล้วนะ มาถึงก็ตั้งใจเรียนทำงาน สามีไม่ได้มีบ้านนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์เช่าเนาะเขาก็ถือว่าเป็นคนดีเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ support ได้ยายจ๋าหนูมาเนี่ยหนูยอมลำบาก หนูรู้ <coughs> โอ้ย แป๊บนึง หนูรู้ถึงหลักเกณฑ์ว่าหนูจะต้องเข้มแข็ง หนูโชคดีหนูมาเมืองนอกได้ หนูเริ่มทำงานตอนนั้นเริ่มต้นนะคะลูกชายมาถึงก็ได้เข้าโรงเรียนเนาะหนูก็ทำงานในช่วงหนึ่งช่วงที่วันไหนไม่ได้ไปเรียนนะคะ จนจบ พอผ่านตอนนี้หนูก็ได้งานประจำแล้ว เป็นอะไรที่ถือว่า ถึงแม้ว่าชีวิตไม่ได้ผัวรวย แต่ก็โชคดีที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่มาตอนหนูทำงานไม่ได้มาก หนูขอเงินส่งบ้านให้ป้าเดือนละ7,000เขาก็โอเค พอหนูทำงานได้บ้าง หนูก็เสริมบ้างให้พ่อ3,000นะคะ รวมแล้วก็11,000 10,000ก็ถือว่าโอเค ในความรู้สึกและสามีก็บอกว่าโอเค สามีพูดเสมอว่าเธอให้ตั้งใจนะทำงานแล้วเก็บเงิน เพราะว่าพ่อเธอก็อายุมากขึ้นทุกวันย่าเธอ แล้วก็ป้าเธอ เธอจะต้องมีส่วนนี้ support เพราะตัวฉันก็ช่วยได้เท่านี้ นี่คือการเปิดใจของสามี อยู่กันมา 5 ปีนี้ถือว่า happy มากๆนะคะลูกชายก็ลงตัวเข้ากับเขาได้ ตอนนี้เขาก็เก่งภาษาขึ้น เพราะว่า 5 ปีแล้วเนาะ ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเด็กดื้อ แล้วเขาติดพ่อเขามากนะคะ อยากมาเล่าสู่กันฟังว่าความรู้สึกวันเนี้ยยายจ๋าคำว่าพ่อแม่นะผู้ให้ชีวิต ถ้าเรามานั่งน้อยใจหรือนึกถึงแต่คนที่คลอดมา แต่ลืมคนที่ให้ชีวิตเขาเรียกว่าให้โอกาส ให้ความรู้แล้วเลี้ยงดูเรามาจนโต แล้วชีวิตเราจะไปยังไง เอาตรงๆนะถามป้าเหมือนกันว่า แม่เขาเคยผ่านมาไหม ทีเนี้ยมันไม่มีการติดต่อเลยนะคะเพราะแม่เป็นคนในบ้านนั่นแหละเขาก็บอกว่าหายไปเลยไม่รู้หายไปไหน <laughs> ชีวิตสิ่งผิดพลาดและมันผ่านพ้นมาแล้ว เราจะมาเก็บย้ำทำให้ตัวเองทุกข์โดยที่ไม่ไปปล่อยวางตัวเราเองที่ลำบาก แต่ถ้าชีวิตเรานะคะ นับจากความเป็นจริงเราเติบโตมาในแบบไหน ขอบคุณคนที่ผลักดัน ขอบคุณที่หยิบยื่น ให้โอกาสเราคือป้าเนาะหรือทุกๆคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิตจนถึงวันนี้ เพราะเธอก็มีสติดีสำหรับน้องคนนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าเขาก็มีสติดี คือตั้งใจและนึกถึงผู้มีพระคุณนะจากความเปิดใจ คุยกับฝรั่ง เขาเรียกว่าคนรู้คุณคนไปไหนก็เจริญไม่ว่าในสถานะไหนก็ตามแม่เราก็เนาะพ่อ หรือแม้กระทั่งคนที่เลี้ยงเรามา หรือแม้กระทั่งตอนที่เราตกยาก แล้วเขาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเราแล้วเราลุกขึ้น ต่อยอดชีวิตได้จากวันนั้นมา อย่าลืมโดยเด็ดขาดทุกคน และสิ่งดีๆ มันจะล้อมเขาเรียกว่าเข้ามาหาเราในทางอื่น ฟ้าเห็นสวรรค์เห็นนะคะถึงแม้คนไม่เห็นก็ตาม เชื่อยายจ๋าเถอะ เนาะขอบคุณเรื่องราวนี้นะคะ